สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดอีกแล้วนะคะ เราก็มีของเล่นใหม่มาวันนี้ คือสั่งอ่าเตา เอ้ยไม่ใช่กระทะเทปันยากิมาจาก นี่ Lazada นะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ไว้ ปิ้งย่าง นี่กล่องมันอยู่แบบนี้ค่ะ มันก็แถมที่ ทำเป็นไข่ไข่ดาวทำเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะ น่าสนุกแล้วก็น่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่จะใช้ทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเดิม กิมจิ เห็ดออรินจิ น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ผัก นี่ไปซื้อมาจากโลตัส ผักกาดหอม เรียกชื่อถูกด้วย เพราะว่ามันเขียนไว้นะคะ กำละเก้าบาท แล้วก็ มีไส้กรอกนะคะ นี่มีอะไรนะ สโมกเบคอน อันนี้เป็นเบคอนบาร์บีคิว เดี๋ยวเราไปจัดการเตาก่อนนะคะ คือเตายังไม่ได้ล้างเลย อ๋อมีกุ้งด้วยค่ะ มีกุ้งด้วยนี่ แล้วก็มีหมูเนื้อขาวสามชั้น นี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเตาแล้วก็จัดการกันเลยนะคะ อันนี้เรา warm ไว้แล้วนะคะ เรา warm ไว้แล้ว ห้าเลย เอาแค่สองพอก่อน กุ้งวาง นี่ลองกุ้ง แถวหนึ่ง เห็ด แล้วก็ นี่อันนี้ เฮ้ยหอม สโมกเบคอน ต้องตักออกก็จะได้หยิบง่ายๆนะคะ นี่เสียงดังชาเลย หอมค่ะ ลงไป แล้วก็ เบคอนบาร์บีคิว เฮ้ยไฟแรงไงปะ น่ากิน เอาระดับสามก็พอมันมีห้าระดับเนาะ อุ้ย สงสัยไฟจะแรงไป ตกใจ <laughs> อุ้ยตกใจ เก็บก่อนกินได้แล้วเนี่ย เออน่าสนุกก็ดีดีกว่ากระทะอันนู้นอีก จะเอาหมอนขาวาง นี่น่าจะนานนะเนี่ย ไส้กรอกมั่ง น่าสนุกจังเลย อ้าวน่ากิน เบคอน กิมจิ เห็ด แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มราดเลย นี่ คือน้ำลายก่อน อืม เบคอนอร่อย เดี๋ยวเรากินแบบเพียวๆดูดิ อืม อร่อย บอกไป เราห่ออะไรดีอันนี้ห่อนี้ ชิ้นใหญ่ไปตัดหน่อย อืม เขาบอกว่ามีไข่ดาวให้วางรูปหัวใจด้วย ลองตอกไข่ดูเนาะ <laughs> เอาครึ่งใบก่อน ตึกชิ้นใหญ่ๆมาก อร่อยมากๆ ถามว่าเราต้องกินมากๆ เพราะข้าวเที่ยงเราไม่ได้กินเลย วันนี้เราไปทำธุระตอนเที่ยงมา เจ๊แอน GINJUNG เลย ต้องมากินตอนเย็น พอพอขึ้นเลขสามอะ มันจะร้อนไป แต่พอขึ้นพอพอเราปรับมาเป็นเลขหนึ่งอะ มันก็จะนิ่งไปเลย แล้วเราต้องปรับที่เลขอะไรอะ ปรับที่เลขสอง นี่ไข่ดาวเป็นรูปหัวใจไหม เกือบ หลบก่อน เกือบไป เกือบเป็นรูปหัวใจนะคะ โอเคเลยค่ะกระทะนี้ สั่งจากลาซาด้า มันลด เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วเราก็ใส่รหัสส่วนลดไปอีก ลดไปอีก อืมแปดสิบกว่าบาท เหลือเก้าร้อยสิบเอ็ดบาท คุ้ม เอาไว้ใช้กิน คนเดียวเพื่อนๆครอบครัว ได้หมดค่ะ ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับ เจ้าของกระทะนะ แต่ว่าชอบเป็นการส่วนตัว ไข่ดาวได้หรือยังเอ่ย อืม อุ้ยจริงๆอะ นี่ทำเป็นอาหารตอนเช้าได้เลย โอเค วันนี้เรามารีวิวกระทะกันนะคะ ถือว่าผ่าน ให้คะแนนก็ เก้าจุดเก้า เลย เดี๋ยวเราชวน แม่กับน้องสาวมากินต่อค่ะ หยิบมาเลยถึงเนาะ เดี๋ยวลากันด้วยเบคอนหนึ่งคำ อร่อยฝุดๆ บ๊ายบาย